คุณจะสำเร็จไวยิ่งขึ้นแค่คุณรู้ใจคน นี่คือหนังสือที่จะบอกความลับคนสี่ประเภทที่คุณไม่เคยรู้ หยั่งรู้ใจคนในทุกสถานการณ์ครับ สำหรับวันนี้ครับ Invest Tomorrow นะฮะ นำหนังสือดีๆอีกเล่มนะครับ นำมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาบางส่วนมาแชร์กับทุกท่านนะครับ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าหยั่งรู้ใจคนในทุกสถานการณ์นะครับ เล่มที่ผมถืออยู่ก็พิมพ์ครั้งที่สามแล้วนะครับ เป็นหนังสือจากนางสำนักพิมพ์ เซเว่นดีบุ๊กนะครับ คำโปรยเขาว่าอย่างนี้ครับ อ่านคนออกใช้คนเป็นบอกคนได้ สารสิ่งสำคัญในการบริหารงานและทำงานร่วมกับผู้อื่น ผู้แต่งก็คือมิสเตอร์สปีเกอร์นะครับ มิสเตอร์สปีเกอร์นะครับ และหนังสือเล่มนี้ครับ จะเป็นการเผยความลับของคนสี่ประเภท ซึ่งแนวนี้ครับ ผมจะนำไฮไลท์มาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าคนสี่ประเภทเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่วนวิธีการบริหารคนทั้งสี่ประเภทจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ท่านไปติดตามนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจนะครับ อยากจะไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกับคนสี่ประเภท แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมครับ หนังสือเล่มนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ท่านสามารถสั่งซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ จาก Invest Tomorrow Shop นะครับ เอาละนะ มาดูเนื้อหากันนะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมดเนี่ยกี่บทนะนะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบเจ็ด บทนะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบเจ็ด บท สิบแปด บทด้วยกันนะครับ ทั้งหมด สิบแปด บทนะครับ ก็แบ่งเป็นภาคนะครับ ภาคที่หนึ่งนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของ อ่า เข้าใจคนอื่นนะครับ ภาคที่หนึ่งเข้าใจคนอื่นนะครับ ภาคที่สองก็เข้าใจตนเองนะครับ ภาคที่สามก็คือสร้างและก็พัฒนาคน ภาคที่สี่ก็คือทำในเรื่องของการจูงใจคนให้ทำงานนะครับ แบ่งเป็นสี่ภาค แล้วก็แบ่งเป็นสี่ภาคมันก็ยังจัดส่วนเป็นเรื่องของหมวดหมู่ด้วยนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ครับ อ่านให้ได้ผลจะอ่านยังไงนะครับ เขาก็แนะนำให้อ่านบทที่หนึ่ง บทที่แปด บทที่สิบสาม บทที่สิบสี่ อ่า ก่อนนะนะครับ อันนี้บทที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปอ่านบทที่สอง บทที่สาม บทที่สี่ แล้วก็บทที่สิบหก อันนั้นเรื่องของการเข้าใจคนอื่นนะครับ ไปอ่านบทที่ห้า บทที่หกนะฮะ แล้วก็เป็นการเข้าใจตนเองนะครับ ในการสร้างและก็พัฒนาคนให้ไปอ่านบทที่เจ็ด บทที่สิบห้า แล้วก็บทที่สิบแปด อ่า จูงใจคนให้ทำงานก็ไปอ่านบทที่เก้า บทที่สิบ บทที่สิบเอ็ด บทที่สิบสอง ก็ค่อนข้างวางพล็อตไว้ดูวุ่นวาย <laughs> ดูวุ่นวายพอสมควรนะครับ ว่าเฮ้ยมันต้องอ่านสลับไปสลับมาอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีอะไรให้ค้นหา อ่า เอาเป็นว่ามีอะไรให้ให้ท่านได้ค้นหาดูแล้วกันนะครับ ให้อ่านสลับกันไปนะส่วนจะอ่านไปทีละบทได้ไหมนะครับก็ได้นะครับแต่ว่าคงมาจัดหมวดหมู่กันเพิ่มเติมทีหลังได้เขาจะได้จัดหมวดหมู่แต่ถ้าเราทำที่จัดหมวดหมู่ไว้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับคราวนี้ครับสิ่งที่อยากจะนำมาแชร์นะครับก็คือว่าคนสี่ประเภทเนี่ยถ้าเรารู้จักคนสี่ประเภทเนี่ยเราจะบริหารเขาได้นะครับในหนังสือเล่มนี้ครับก็หยิบยกประเด็นนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นค่อนข้างเป็น เป็นศาสตร์ที่หลายๆคนก็รู้นะครับ อ่าศาสตร์ที่มีชื่อว่า DISC นะครับ DISC นะครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นการพัฒนามาจากทฤษฎีการวิเคราะห์ พฤติกรรมมนุษย์นะครับจากนักวิทยาศาสตร์ด้านพฤติกรรมมนุษย์ที่มีชื่อว่าคุณคาร์ล กุสตาฟ จุงนะครับอ่าเขาก็แบ่งคนออกเป็นสี่ประเภทนะครับประเภท D ประเภท I ประเภท S และก็ ประเภท C นะครับ ซึ่ง D เป็นยังไง I เป็นยังไงนะครับ DISC ครับเป็นผลงานการค้นคว้าครับของนักวิทยาศาสตร์ชาวฟินแลนด์นะครับที่มีชื่อว่ามิโจ ดรวิลเลียม มาสตันนะครับได้แบ่งพฤติกรรมของคนออกเป็นสี่ประเภทนะสี่รูปแบบ Type D นะ Dominant นะครับไซ แบบ I ก็คือ Influence นะครับแบบ S ก็คือ Assertiveness นะครับแบบ C ก็คือ Conscientiousness นะครับโดยมีพารามิเตอร์ต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีการวัดนะครับประเมินว่าแต่ละคนอยู่ในประเภทไหนมันก็มีแบบสอบถามต่างๆนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ครับมีตัวอย่างให้นะครับมีตัวอย่างให้ ว่าคนแต่ละประเภทเขาเป็นยังไงนะครับและควรจะบริหารเขายังไงทำความเข้าใจเขายังไงนะครับรวมถึงตัวเราเองเนี่ยถ้าเรา ประเมินได้ครับว่าเราเนี่ยเป็นคนประเภทไหนเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีจุดอ่อนมีจุดแข็งอะไรยังไงนะครับและแน่นอนครับ วิธีการบริหารจัดการเนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะแต่เบื้องต้นครับผมจะพาไปสรุปให้ท่านได้รู้จักกับคนสี่ประเภทนี้ก่อนนะครับคนไทป์ดีนะไทป์ดีก็คือไทป์ที่ประเภทชอบการสั่งการนะครับการสั่งการท่านลองนึกภาพดูแล้วกันว่าใครเป็นประเภทไทป์การสั่งการที่พอเป็นตัวอย่างได้ใช่ลุงไหมนะใช่คุณลุงหรือเปล่านะครับสั่งการทุบโต๊ะว่ากันไปนะครับท่านี้เป็นแบบ dominant หรือแบบ direct นะครับ ลักษณะโดยทั่วไปของคนประเภทนี้นะครับมีความเป็นผู้นำครับมีความมั่นใจในตัวเองสูงไม่ค่อยฟังใครนะแข็งกร้าวไม่ประนีประนอมมุ่งมั่นในการทำงานครับกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจครับ ชอบแข่งขันชอบเรียกร้องชอบเสี่ยงชอบความท้าทาย ชอบแก้ปัญหาใจร้อนคิดเร็วทำเร็ว ชอบขัดจังหวะต้องการควบคุมสิ่งต่างๆใช้อำนาจเกินขอบเขตและที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่เบื่อง่ายอันนั้นท่านก็ลองประเมินดูนะครับว่าใครและตัวท่านเองเนี่ยอยู่ในประเภทนี้ด้วยหรือเปล่ามีจุดไหนอยู่ที่เราเป็นอยู่นะครับและลักษณะโดยทั่วไปครับแล้วคนกลุ่มนี้ครับเขามีคุณค่ากับทีมยังไง นะครับคุณค่ากับทีมก็คือว่าเขาเป็นคนที่ตรงต่อเวลานะครับมีความคิดริเริ่มนะฮะจัดระเบียบจัดลำดับ ได้ดีนะครับ อ่า จัดลำดับ ได้ดีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของเขา เขาเป็นคนตรงต่อเวลา มีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ สิ่งที่เขาควรปรับปรุงนะ หรือตัวเราเองถ้าเป็นอย่างเงี้ยควรปรับปรุงเรื่องอะไรนะครับ หนึ่งก็คือว่า ไม่ชอบงานรูทีนหรืองานละเอียดยิบย่อยปลีกย่อยไม่เอาไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบงานรูทีน ต้องให้เขาทำงานลักษณะของที่เป็น active หรือ creative นะครับ หมกมุ่นกับงานมากเกินไป อ่า นี่ก็ต้องปรับปรุงนะครับ เพราะอาจจะบ้าได้นะครับ ชอบใช้อำนาจแบบล้ำเส้น อันนี้ก็ควรระมัดระวังล้ำเส้นคนอื่นนะครับ ก้าวร้าว ชอบโต้เถียง อันนี้ระวังจะทำให้วงแตกได้นะครับ ดื้อรั้นเอาแต่ใจนะครับ แล้วก็ไม่ฟังผู้อื่น อันนี้คือสิ่งที่ควรปรับปรุง ถ้าท่านมีหนึ่งในนี้ก็ควรนำไปปรับปรุงนะครับ หรือมีเศษเสี้ยวก็ท่านอาจจะเป็นหนึ่งใน dominant นะครับ หรือ type D นะครับ ความกลัวของคนกลุ่มนี้ครับ เขาขาดผลลัพธ์จากผู้อื่นนะครับ กลัวขาดผลลัพธ์จากผู้อื่น เพราะต้องพึ่งพิง พึ่ง พึ่งพิงผู้อื่นด้วยนะครับ กลัวการถูกเอาชนะครับ เพราะเขาไม่เคยยอมแพ้ และก็ไม่เคยแพ้ใคร ก็เพราะเขาคือนักสู้ เขาคือผู้นำนะครับ นั่นคือคนประเภท type D นะครับ type ต่อมาก็คือ type ที่เป็น type I นะครับ คนประเภทสดใสร่าเริงเข้ากับคนง่าย ลักษณะทั่วไปของคนกลุ่มนี้ครับ เป็นคนกระตือรือร้นนะครับ ร่าเริง มองโลกในแง่ดี ช่างพูด ช่างคุย หุนหันพลันแล่นครับ ชอบเข้าสังคม ชอบสังสรรค์ เป็นคนเปิดเผย เข้ากับคนง่ายครับ ไม่โต้แย้งอย่างหักหาญนะครับ ไม่ค่อยยึดติดความเป็นส่วนตัว ชอบใกล้ชิดกับผู้อื่น ให้สัญญามากกว่าที่จะทำ ให้สัญญามากกว่าทำนี่น่ากลัวนะนะครับ ละเลยรายละเอียดนะฮะ ไม่ชอบความเจ้าระเบียบนะครับ ไม่ชอบกฎเกณฑ์ เพื่อนเยอะครับ คนรักใคร่นะฮะ ในลักษณะโดยทั่วไปนะครับ คุณค่าที่เขามีต่อทีม เขามีคุณค่าทางด้านไหนครับ เขาเป็นนักแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะครับ เป็นคนที่ให้คำแนะนำได้ดีนะฮะ ไปฟังเพราะเขาเป็นนักฟังนะครับ จูงใจผู้อื่นให้บรรลุเป้าหมายได้นะครับ เป็น motivator ได้นะครับ แก้ไขความขัดแย้ง คอยประสานความขัดแย้งได้นะครับ สร้างพลังและ ความกระตือรือร้นให้กับทีมมา build build ทีมได้นะครับ แต่สิ่งที่เขาควรต้องปรับปรุง ปรับปรุงเรื่องอะไรครับ ชอบทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจ ลันล้า ลันล้า ฉันขอเป็นดาว ฉันขอเป็นสตาร์นะครับ ไม่ใส่ใจรายละเอียดนะ นี่ก็เหมือนกันกับทาง type D ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็จะ type D จะเยอะกว่านะครับ แสดงออกทางท่าทางและสีหน้ามากเกินไป ชัดเจน ฉันไม่ชอบ ฉันชอบ เต็มไปหมดเลยนะครับ ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ไม่รักษากฎ อันนี้คือสิ่งที่ต้องปรับปรุง หรือใครที่มีเพื่อนลักษณะนี้เราก็ต้องเข้าใจเขานะว่าเขาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ความกลัวของเขาครับก็คือกลัวขาดผลลัพธ์จากผู้อื่น แล้วก็กลัวการถูกเอาชนะอีกเช่นกันนะครับ type ต่อมาครับ type S ครับ คนที่เป็นประเภทเรื่อยๆ เอื่อยๆ สบายๆ สกิเน็ตนะครับ ลักษณะทั่วไปนะครับ เขาก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ ชอบทำงานเป็นทีมนะ มีความชัดเจน ยึดติดกับความเป็นจริงนะครับ มีความเป็นมิตรใจเย็นนะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ละเอียดรอบคอบนะ ชอบความสมบูรณ์แบบ มีเหตุผล ชอบวิเคราะห์ กลัวความผิดพลาด ยึดมั่นในกฎเกณฑ์ครับ เน้นรายละเอียด ไม่ชอบเสี่ยง มีความทะเยอทะยาน สุภาพแบบมีชั้นเชิงนะ ไม่ชอบความขัดแย้งนะครับ คุณค่าที่คน Type S มีต่อทีมก็คือว่า น่าเชื่อถือครับ พึ่งพาได้นะครับ ยึดมั่นในการทำงานเป็นทีมนะครับ ทำงานตามหน้าที่ที่รับมอบหมายนะ แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนที่ดี สิ่งที่ควรปรับปรุงนะฮะ ควรปรับปรุงสำหรับคน Type S ก็คือว่าไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง อย่ามายุ่งกับฉันเยอะ ฉันไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ฉันชอบแบบนี้ ชอบงานรูทีนนะครับ ใช้เวลานานนะครับในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง โอ้ ยากหน่อยนะครับ คนกลุ่มนี้จะลำบากหน่อยนะครับ ในช่วงของเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ แต่ก็ต้องต้องเปลี่ยนนะครับ อ่อนไหวต่อคำวิจารณ์ อ่อนแอนะ ใจ ใจเบานะ ใจใครมาอะไรก็ได้ แหม เดี๋ยวมีร้องไห้นะครับ ยอมคนง่ายนะครับ ขาดความคิดริเริ่ม ให้เขาไปคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อย่าไปฟอร์สเขา เขาทำไม่ได้นะครับ เขามีความกลัวเรื่องอะไรครับ กลัวความมั่นคงนะครับ แล้วก็กลัวเรื่องท้าทายที่ ไม่ได้มีความหมายไว้ล่วงหน้านะครับ กลัวที่ไม่ได้คาดหมายไว้ล่วงหน้าเนาะนะครับ เอ่อ กลัวความท้าทาย มีความกลัวเสี่ยงความมั่นคง เพราะเขาไม่ได้ เอ่อ ชอบการเปลี่ยนแปลง เพราะอะไรใหม่ๆ มันก็จะสะดุดกับเขานะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่ม Type C นะครับ คนประเภทที่เป็นกลุ่มนักวิเคราะห์นั่นเองนะครับ ลักษณะของคนกลุ่มนี้ครับ เอ่อ ลักษณะโดยทั่วไปก็คือชอบความถูกต้องนะ เป็นนักวิเคราะห์นั่นเองนะครับ แม่นยำ มีมาตรฐานสูงนะ ละเอียดในงานนะครับ หนักแน่น มั่นคง ทำงานเป็นระบบครับ สุภาพ อ่อนน้อม ถ่อมตน ชอบบรรยากาศที่สงบ มั่นคง ฟังมากกว่าพูดนะ ต้องการคำสั่งที่ชัดเจน ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง อันนี้หนักกว่า Type S อีกนะ อันนี้ต่อต้านเลยนะครับ ต่อต้านเลยนะครับ มีเหตุผล มีหลักการนะครับ เป็นผู้ตามที่ดี เชื่อถือได้นะครับ ชอบเรียนรู้ มีข้อมูลมากนะครับ คุณค่าที่เขามีต่อทีมครับ ก็คือมีมุมมองที่กว้างไกลนะฮะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมทุกขั้นตอนนะครับ กำหนดสถานการณ์ให้ข้อคิดเห็น แล้วก็ทดสอบข้อมูลได้ด้วยนะครับ สิ่งที่เขาควรปรับปรุงก็คือปรับปรุงในเรื่องของถูกกำหนดโดยขั้นตอนและวิธีการนะครับ ถ้าอะไรถูกกำหนดโดยขั้นตอนวิธีการก็อาจจะมีปัญหาได้ครับ หยุดชะงักในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ตัดสินใจช้านะครับ ยอมรับ มากกว่าจะโต้แย้งนะฮะ ไม่ชอบพูดแสดงความรู้สึกครับ เย็นชา ดูเข้าถึงยากนะครับ ความกลัวของเขาก็คือไม่กล้าเสี่ยงนะครับ เกลียดคำวิจารณ์ครับ ไม่ชอบความสมบูรณ์แบบนะครับ และนี่ก็คือคนสี่ประเภทนะครับ ที่ท่านอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับ รู้แล้วยังไงต่อนะครับ รู้แล้วเวลาเราจะเข้าไปหาเขา เข้าไปบริหารกับเขา เข้าไปเจอ เข้าไปสร้างสายสัมพันธ์กับเขาเนี่ย มันต้องมีวิธีการในการที่เข้าหา วิธีการที่เข้าไปพูด เข้าไปคุย เข้าไปทำความรู้จัก เข้าไปร่วมงานกับพวกเขานะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ในหนังสือเล่มนี้ครับ หยั่งรู้ใจคนนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดเพิ่มไปมากกว่านี้ครับว่าถ้าจะเข้าไปหาคนประเภทนี้ คุณต้องทำยังไง นะครับ Type C ต้องทำยังไง สื่อสารกับเขายังไงนะครับ Type I จะสื่อสารกับเขายังไง ถ้าเราเป็น Type I จะสื่อสารกับ Type I ยังไง ถ้าเราเป็น Type S จะสื่อสารกับ Type S ยังไง ถ้าเราเป็น Type D จะ Type จะสื่อสารกับ Type C ยังไงนะครับ เพราะถ้าเรารู้ตัวเราเอง เรารู้ว่าคนฝ่ายตรงข้ามที่เราจะไปพูดคุยด้วยเนี่ย เขาเป็นคนประเภทไหน สังเกตได้ไง เราก็จะได้มีวิธีการในการเข้าไปสื่อสารสร้างปฏิสัมพันธ์ และแน่นอนครับ การที่เราสามารถเข้าไปสื่อสารและสามารถรู้ใจเขา อ่านใจเขาออก เราก็สามารถที่จะให้ประโยชน์เขาได้ รวมถึงครับ สามารถที่จะพูดโน้มน้าวให้เขาเนี่ยให้ประโยชน์กับเราได้เช่นกันครับ เมื่อประโยชน์สมประสงค์ทั้งสองฝ่าย นั่นคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบทวีคูณนะครับ รายได้ก็เข้ามา ความสำเร็จก็เข้ามา หน้าที่การงานก็มีเข้ามานะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ บอกรายละเอียดไว้ชัดเจนครับ ท่านก็ไปเรียนรู้รายละเอียดกันเพิ่มเติมได้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่านั้นเองนะครับ กับการที่เรามีโอกาสได้รู้จักคนเพิ่มมากยิ่งขึ้น และเราก็จะได้หยั่งรู้ใจเขานะครับ ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ ถึงข้อมูลเรื่องราวดีๆนะครับ ความรู้ดีๆจากช่อง Invest Tomorrow นะครับ เราจะได้มีอนาคตที่ดีกว่าไปด้วยกันนะครับ อนาคตทางธุรกิจ อนาคตทางการลงทุน อนาคตทางหน้าที่การงานนะครับ ทุกอย่างมันก็จะได้ดีไปทั้งหมดนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ